เลยถ่ายคลิปเลยคุณถ่ายคลิป
เหี้ยพิมพ์เลยไปเลยเหงาเหรอ
นะ
ถ่ายคลิปเลยเนี่ย
ไอ้พี่
ผมโดน Fembxi Gank ครับเขาผมโดน เขาเรียกอะไรวะ
ผมโดน Fembxi Gank
เออ
เพราะผมหล่อเกินไป
นี่ กูเพิ่งขึ้นจาก
ไอ้เหี้ย อย่างนี้ ชามเลย <laughs> กูชามเลย
นะ
กลุ่ม ที่นี่แม่งขายแต่ทอมไอ60 บาทสิ้น160 บาท
160 เลย
สิ้นราคาแม่ง170ไป
อ้าวโดนแบนโดนแบนจบแล้วจบแล้ว
งานเลย
โดนแบนโดนแบน เฮีย เฮียเข้ามาปิง19,000ไอ้เหี้ยเห็นอนาคตการต่อสู้ไอ้เหี้ย
Let's go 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 go.
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโจโก ไอ้เหี้ยคุณจื้อสิใครเต้นใช่ไหมเหี้ยอะไรเนี่ย
นิ่ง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 
เฮ้ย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  what the fuck
ทำไมอะ
ไอ้เหี้ยกูได้คอนเทนต์ลงช่องเฉยเลยเอา
อะไร
โจโกไอ้เหี้ยตัวนั่นอะไอ้ที่ใช้ ลาวาคุณได้ดูไหม
อ๋อ ไม่แต่พอรู้
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะคุณเป็นใครเอาสกูบัวมาแถวนี้
อะไร
คุณได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมตึ้ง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 อะเสียงสกูโบไอ้เหี้ย
อยู่ข้างนอกอะฝั่งนั้นน่ะ
อ๋อ ใครเอาเข้ามาวะ
ไม่รู้ ฝั่งประตูเปิดอะ ประตูมันเปิดไงคือเอาเข้ามาได้
คุณเป็นตกเหรอ
ไม่ตกกูบัก
เอ๊ะ ก็ใกล้เคียงกับตกอะ
เฮียเฮียแม่งเฮียมาก
เฮ้ยโอ้
อ๋อคุณวิ่งมาโดนเลยเป้า
ตายเลย
ไม่ได้
จีจี